สโมสรลูกเสือวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรสโมสรเราเนี่ยก่อตั้งขึ้นมาเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการฝึกลูกเสือของนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรหรือนักศึกษาภายในรั้วของสถาบันวิชาการป้องกันประเทศเป็นหลักสำหรับการฝึกของสโมสรลูกเสือวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรหรือสโมสรลูกเสือวปอนั้นเนี่ยก็จะอิงมาตรฐานหลักสูตรของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติเป็นหลักนะครับในห่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากการเข้าร่วมการฝึกกับวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรเราพบประเด็นของสิ่งที่ต้องพัฒนาคือในหลักสูตรเดิมเนี่ยจะไม่สอดคล้องกับคุณวุฒิและวัยวุฒิของผู้รับการฝึกโดยเฉพาะนักศึกษาวปอซึ่งมีทั้งอายุและก็ความรู้ในอีกระดับหนึ่งซึ่งจะทำให้หลักสูตรเดิมเหมาะสำหรับการฝึกอบรมให้กับลูกเสือหรือผู้กำกับลูกเสือทางสำนักงานลูกเสือแห่งชาติก็เลยได้ทำการปรับปรุงหลักสูตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรุ่นนี้นะครับหลักสูตรของนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในสัปดาห์ที่ผ่านมาและหลักสูตร SML ทางสโมสรลูกเสือวปอก็ได้มีโอกาสเข้ามาเป็น ส่วนร่วมในการฝึกในเรื่องของความมั่นคงซึ่งสโมสรลูกเสือวปอได้เข้ามารับผิดชอบในวิชาการลูกเสือกับความมั่นคงเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมลูกเสือในค่ายวชิราวุธในห้วงการฝึกลูกเสือนั้นได้เข้าใจว่า งานของลูกเสือ กับงานความมั่นคงมีความสัมพันธ์อย่างไรและเมื่อ จบหลักสูตรนี้ไปแล้วจะเข้ามาสนับสนุนกิจการลูกเสือได้อย่างไร สำหรับหลักสูตรลูกเสือเนี่ยหลายๆท่านอาจจะมองว่าเป็นเรื่องของเด็กๆมีความจำเป็นหรือแต่จริงๆแล้วในช่วง 40 ปีที่ผ่านมานะครับก็มีการพัฒนากระบวนการของนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรมาตลอดแต่ปรากฏว่าหลักสูตรลูกเสือเป็นหลักสูตรเดียวที่ทำให้ลดเวลาในการทำความรู้จักกันทำให้คุ้นเคยกันและพร้อมกันนั้นก็ยังใช้ชื่อหมู่ลูกเสือไม่ว่าจะเป็นสิงโตไก่ฟ้านกยูงหรือว่าเหยี่ยวใช้ชื่อนี้เป็นการประกอบกิจกรรมภายในของกลุ่มของตัวเองจนกระทั่ง หลังเกษียณก็ยังใช้อยู่นะครับ สำหรับหลักสูตรลูกเสือนะครับที่ท่านนักศึกษาที่เข้ามารับการฝึกในลำดับแรกได้รู้จักว่าการทำความรู้จักคุ้นเคยกันส่วนที่1นะครับอันที่2คือได้รู้จักลูกเสือเพราะบางท่านเคยหรือไม่เคยบางท่านอาจจะไม่เคยแต่ว่ามีลูกหลานเป็นลูกเสือ แต่ท่านทราบไหมครับ ลูกเสือหลักๆแล้วคือนักเรียนนักศึกษา ซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุดของประเทศไทย ถ้าเด็กๆพวกนี้ได้รับการส่งเสริม ได้รับการดูแล แล้วก็มีระเบียบวินัย ผมเชื่อมั่นนะครับว่าทรัพยากรกลุ่มนี้จะเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าของประเทศในอนาคต เพราะฉะนั้นกิจกรรมลูกเสือเป็นสิ่งที่จำเป็น บทบาทของสโมสรลูกเสือวปอนั้น เราเห็นความจำเป็นนะว่าลูกเสือมีผลต่อการสร้างพฤติกรรมที่ดีของเยาวชนของชาติ แต่ในขณะเดียวกันเราก็ทราบถึงข้อจำกัดและความขาดแคลนของระบบลูกเสือ ทางสโมสรลูกเสือวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรมองเห็นประเด็นนี้ก็พยายามที่จะเข้ามาช่วยเพื่อให้พี่ๆที่จบหลักสูตรของวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรไม่ว่าเป็นหลักสูตรวปอ หรือว่าหลักสูตร SML ได้เข้ามามีโอกาสส่งเสริมกิจการลูกเสือเพื่อพัฒนาเยาวชนของชาติ เราต้องยอมรับนะครับว่าในปัจจุบันเนี่ยภัยคุกคามที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยไม่ได้มีรูปแบบเหมือนอดีต เพราะฉะนั้นความมั่นคงของชาติคงจะต้องปรับรูปแบบให้สอดคล้องกับภัยคุกคาม ทรัพยากรบุคคลมีค่าและมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการพัฒนาประเทศ โดยเฉพาะเด็กๆ ก็มองว่ากิจการลูกเสือเป็นกิจกรรมหนึ่งซึ่งสามารถจะมีส่วนช่วยส่งเสริมให้กับเยาวชนของชาติ ได้มีโอกาสที่จะเข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของระเบียบวินัย เข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต และก็มีโอกาสที่จะรู้จักการทำงานเป็นหมู่คณะ เพื่อปัญหาข้างหน้าในเรื่องของความขัดแย้งอะไรพวกนี้ก็จะลดลง ถ้าเรามีส่วนร่วมกันเข้ามาส่งเสริมกิจกรรมดีๆ อาจจะไม่ใช่แค่ลูกเสืออย่างเดียวนะครับ อาจจะมีกิจกรรมอื่นๆ ในลักษณะของจิตอาสา ในลักษณะของเพื่อสังคม โดยให้เด็กๆเข้ามามีส่วนร่วมตั้งแต่อายุน้อยๆ ผมเชื่อว่าในอนาคตเด็กๆพวกนี้จะเป็นกำลังที่มีประสิทธิภาพของชาติ และก็มีประโยชน์ สโมสรลูกเสือวปอ มองเห็นในจุดนี้นะครับ ก็พยายามที่จะเข้ามาสนับสนุนตามกำลังของสโมสรที่จะกระทำได้ และขณะเดียวกันก็จะพยายามที่จะแนะนำพี่ๆที่เข้ารับการอบรมในหลักสูตรที่สโมสรลูกเสือวปอ รับผิดชอบว่าพี่ๆครับถ้ามีโอกาสกลับมามอง เด็กๆในสังคม ถ้าพี่ไม่มีอะไรที่จะช่วยหรือไม่มั่นใจพี่ใช้กระบวนการลูกเสือที่พี่เคยฝึกอบรมมาจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการสร้างเสริมทรัพยากรมนุษย์เพื่อความมั่นคงของประเทศชาติ ตลอดไปนะครับ